นี่ทุกคนเราออกกระทะใหม่แล้วนะ หลังจากอีอันเก่าอ่ะมันตุ้มไปเอ้เราได้แล้ว วันนี้เราจะทำผัดกะเพราที่อร่อยที่สุดในโลกไปส่งสาวจ้า เริ่มแรกเราก็จะเอาหมูมารวนก่อนให้สุกนะจ๊ะ จะได้แบบผัดให้แบบแห้งๆอร่อยอร่อยนะทุกคน หลังจากเรารวนมาได้สักพักหนึ่งมันก็จะสุกแล้วเริ่มสุกแล้วเราก็หมูมันจะคายน้ำออกมาเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ด้วย อันเนี้ยน้ำอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนน้ำคาวที่มันเป็นแบบ หมูมันจะคาวเนาะเราก็ พอเรารวนเสร็จแบบนี้ครับเราก็จะตักออกไปพักไว้พริกกระเทียม ที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไป แต่ก็ เดี๋ยวลืมใส่น้ำมันแป๊บนึง นี่ใส่ไปแล้วไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ผมจะใส่แบบนิดเดียวครับบางคนแบบชอบมันๆแต่ผมไม่ชอบมัน คือพริกตัวเนี้ยผมจะเอาแบบเขาเรียกอะไรพริกขี้หนูอะมาตำมันจะหอมมากครับแต่อย่าใส่กระเทียมเยอะนะเดี๋ยวมันบางคนไม่ชอบกินกระเทียมครับ แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าไปสัก2 เม็ดให้มันออกเป็นสีสัน ก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยพอเราเตรียมให้แบบให้หอมแล้วใช่ไหมครับ พอมันหอมเนี่ยมันแบบมันสุกแล้วมันจะหอมมากถ้ามันเป็นพริกขี้หนูอะครับพอได้ที่เราก็เอาหมูที่เราเตรียมไว้ครับที่รวนไว้อะครับ ใส่ลงไปเลยนี่แบบนี้แล้วก็คน เลยอย่าเพิ่งไปปรุงเครื่องนะครับให้พริกกับหมูมันเข้ากันก่อน พอเราผัดได้สักพักแล้วเนี่ยเครื่องมันก็จะเข้ากับหมูเห็นไหมฮะเนี่ยมันก็จะเข้ากันแล้วเราก็เตรียมปรุงรสชาติได้เลยนะครับ ก็จะใส่ผงนัวนิดนึง แล้วก็คนอก้อนครับเราจะไม่ใส่อันนี้เป็นคนอรสหมูเราจะไม่ใส่พวกรสดีครับเพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้มันจะ รสชาติดีกว่า แล้วแต่คนชอบนะครับ ใส่น้ำตาลตัดหน่อยนึงครับประมาณแบบกลางๆช้อนนะครับให้รสชาติมันกลมกล่อมแล้วก็คน แล้วก็ซีอิ๊วขาวนี่ครับเพิ่มรสชาติผมจะไม่ใส่เยอะครับประมาณเนี่ยช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวแต่ผมก็จะไม่ใส่เยอะเหมือนเดิมก็ประมาณนี้ครับ1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เหยาะน้ำปลาก็ใกล้เคียงกันครับไม่ใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็มนี่ครับประมาณนี้ แล้วก็ผัดให้เข้ากันก่อนครับ เรายังไม่ใส่อะไรนะน้ำมันหอยเดี๋ยวน้ำมันหอยค่อยใส่เพราะว่าน้ำมันหอยอะ ถ้าใส่ตอนหลังอะเรามันจะเคลือบหมูอะมันจะหอมมาก เราผัดแบบใกล้แห้งอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยพอผัดมาได้สักพักแล้ว รู้สึกว่าจะสุกและแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมใส่น้ำมันหอยครับ นี่ครับน้ำมันหอยเราก็ใส่ประมาณช้อนนึงครับช้อนโต๊ะแบบ ชอบแบบหอมๆนี่เลยประมาณนี้ครับก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็เดี๋ยวคนให้ทั่วนะครับก็คนให้เข้ากันตอนนี้ก็ใกล้จะสุกจะเสร็จแล้วพอดีว่าปกติเราจะใส่ให้มันเป็นสีสันก็คือซีอิ๊วดำใช่ปะแต่เราไม่มี <laughs> เราหมด เราก็คั่วมาสักพักแล้วผัดมาสักพักแล้ว ได้แล้ว ต่อไปเราก็จะใส่ใบกะเพรา ตัวใบกะเพราอ่ะที่เราเตรียมไว้อ่ะเราจะแบบบีบๆขยี้ขยี้มันนิดนึงอะครับให้มันช้ำๆเพราะอะไรรู้ไหม มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะได้มีกลิ่นหอมไง มันจะหอมมากแล้วผมก็ชอบแบบ ใส่เยอะๆ พอนั้นปุ๊บเราก็คนเลย อันนี้เป็นอันขั้นตอนสุดท้ายที่ พร้อมจะเสิร์ฟไปละ รับรองอร่อยมากเลยนะ เราหิวข้าวมากเลย ได้ข้าวหอมมะลิจากน้อง น้องที่เขาส่งมาให้เนาะแล้วก็นะ หอม เดี๋ยวทุกคนมากินด้วยกันนะ เสร็จแล้วทุกคน นี่เลยหอมมาก เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ภาชนะเพื่อไปส่งกันจ้า หอมมากเลย อันนี้แบบผัดแห้งๆนะเราก็จะไปส่งวันนี้เราไม่ได้เจียวไข่นะจ๊ะเพราะว่าน้องเขากินไข่มา2 วันแล้ว นี่ ส่วนอันนี้เป็นข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลินุ่มมากจากน้องหญิงที่ศรีสะเกษส่งมาให้นะจ๊ะ นี่เลยแบบหุงเต็มหม้อเลยวันนี้กินอิ่มแน่นอน แถมแตงอ่ะชอบกินแตงเด็กคนนี้ชอบกินแตงใส่ไปเยอะๆ เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวไปส่งข้าวกันเนาะแค่นี้แหละ ไปเดี๋ยวเราแถมส้มด้วยเพิ่มวิตามินซีซะหน่อย ไปส่งข้าวกันครับ รอนานแล้ว ไปมาช้าจังเห็นบ่นว่าอยากกินผัดกะเพราใช่ปะ แล้วพี่นัทลงทุนมากเลยนะมีตังค์อยู่100 <laughs> ไปซื้อหมูอะไรนะ หมูบดหมดเลย เออ หมดตังค์หมดเลยไม่ได้เติมน้ำมันเลยเนี่ย จริงๆ เอ้ยอันนั้นต้มมาแถม เอาเพิ่มวิตามินซีนะ โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวตอนเย็นมารับ